ครับผม กะกราบสวัสดีพ่อแม่น้องสุขสุขคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในคลิปนะครับ สำหรับการปลูกการดูแลฝรั่งกิมจูนะครับ วันนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งที่พ่อแม่น้องสอบถามเข้ามานะครับ ว่า ปลูกฝรั่งกิมจูจังไดเนี่ยให้ดกนะครับ ให้ดกแล้วก็ นะครับ ได้ผลผลิตที่ต้องการนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาบอกให้ฟัง อยู่ประมาณ 2-3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับ การปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ จะปลูกให้ดกหน่วยเต็มต้นแบบนี้นะพี่น้องนะครับ อันดับแรกก็คือพี่น้องต้อง ดูแลเอาใจใส่นะครับ อย่างดีสม่ำเสมอนะครับ การดูแลอยู่สวนดูแลจังไหนก็คือหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็ให้น้ำนะครับ ทุกมื้อนะครับ มื้อละครั้งนะครับ อย่างน้อยต้องมื้อละครั้งนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเดือนละเทื่อนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ บัดนี้น้ำอยู่สวนใส่น้ำแบบใดนะครับ อยู่สวนเขาใส่น้ำแบบระบบมินิสปริงเกอร์แบบนี้ครับ เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ ต่อสาย PE ขนาด 20 มิลนะพี่น้อง นะครับ แล้วปุ๋ยล่ะอยู่สวนให้แบบใดนะครับ สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาว่า อยู่สวนให้ปุ๋ยฝรั่งกิมจูแบบใดนะครับ ให้ฮอร์โมนแบบใด ต้องบอกพี่น้อง แบบนี้นะครับว่า อยู่สวนปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ ปุ๋ยที่เราให้บ่ได้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ พี่น้องเพราะฝรั่งกิมจูบ่ได้มัก ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยที่เราให้ก็คือเป็น แบบนี้พี่น้องขี้งัวเก่านะครับ พี่น้อง คำว่าขี้งัวเก่าคือต้องตากแดดตากลมไว้เกิน6 เดือนนะครับ ก็คือบ่มีการย่อยสลายจากจุลินทรีย์แล้วนะครับบ่มีความร้อนในตัวปุ๋ยแล้ว แล้วก็ให้แบบ ต้นหนึ่งนะครับต้นละกระแป๋งหน่อยหนึ่งนะครับ เดือนละเทื่อนะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือหลักฐานชัดเจนเลยครับว่าเฮาให้ปุ๋ยขี้งัวนะครับ เฮาที่ให้ทุกต้นนะครับต้นประมาณนี้ นี่ครับ นี่ก็ ให้โรยไว้ข้างๆต้นเลยนะครับ อันนี้คือปุ๋ยที่เฮาให้อยู่สวนนะครับ พี่น้อง แล้วก็หลักการอีกการหนึ่งในการดูแลที่ว่าให้ ฝรั่งกิมจู นะครับผลดกสมบูรณ์นะพี่น้อง ก็คือ ถ้าพี่น้องที่ปลูกขายหน่วยนะครับ พี่น้อง บ่ต้องตอนกิ่งนะครับ แต่ถ้าพี่น้องที่ปลูกตอนกิ่งขายพันธุ์ ก็บ่ต้องไว้หน่วยนะครับหลักการมีอยู่เท่านี้นะครับ เพราะว่าแต่เทิงตอนกิ่งเทิงไว้หน่วยไปพร้อมกันนะครับ พี่น้องกะสิ บ่ได้ความสมบูรณ์จากหน่วยหรือจากกิ่งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่า สิเฮ็ดพันธุ์ขายหรือว่าสิ ขายหน่วยนะครับ สำหรับอยู่สวนนี่ก็คือ เฮาเฮ็ดพันธุ์ขาย อยู่สวน หลานสาวพี่เขยอยู่ราชบุรีก็คือ สวนนั้นที่บ่มีการไว้หน่วยนะครับตอนกิ่งอย่างเดียว แต่สวนอยู่ขอนแก่นบ้านฝางเนี่ยเฮาปลูกไว้ ขายหน่วยแล้วก็ไว้ให้พ่อพี่น้องที่มาซื้อพันธุ์จาก สวนเนี่ยได้มารับชม นะครับ วิธีการปลูกวิธีการดูแลก็คือ อันนี้ก็เลยไว้หน่วย ก็เลยบ่มีการตอนกิ่งนะครับ ถึงกิ่งที่สวยหนาตอนนะครับนี่ครับ กิ่งที่สวยมาก กิ่งสวยหนาตอนมาก เนี่ยกิ่งกระโดงข้างนั้นเลยครับ แต่ก็บ่ได้ตอนนะครับเพราะเฮาไว้หน่วย นี่หลักการดูแลง่ายๆมีเท่านี้แหละครับ สารเคมีใส่หยังบ่ครับ ก่อนห่อ นะครับ ใส่อิหยังพ่นบ่กะบ่นะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็ มีหยังสอบถามที่ผมบอกยังบ่ชัดเจนบ่เคลียร์ก็ สอบถามเพิ่มเติมได้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆติดตามมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ